ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างที่รัศมีเจออะอย่างเช่นรัศมีกลัวน้ำเนี่ยก็ยังหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงก็จริงแต่ว่าเราก็ยังจะต้องเจอมันกับทุกๆวันเนี่ยบ้านก็อยู่ริมน้ำนะคะริมคลองนะคะกลัวไม่ได้นะคะก็ต้องเดินทางทางน้ำนะคะทางเรือให้มันปลอดภัยนะคะก็ เลือกที่จะสู้ไม่ได้เลือกหนีนะฉะนั้นนะคะถ้าทุกคนนะคะอันนี้บอกไว้เลยว่าคีย์แพงมากนะถ้าทุกคนเนี่ยเจอปัญหานะคะทุกคนน่ะต้องเลือกที่จะสู้กับมันนะคะอย่าหนีปัญหานะคะเพราะว่าปัญหาที่เจอเนี่ย ทุกๆคนน่ะ ก็เจอกันมาทั้งนั้นนะคะไม่มีใครที่เกิดมาบนโลกนี้นะคะไม่มีปัญหานะคะแม้กระทั่งคนรวยคนใหญ่คนโตนะคะมีปัญหาทั้งนั้นไม่ว่าจะเรื่องของติฉินนิทานหรือการ โดนว่าร้ายว่าเสียดสีเทสีนะคะโอ้เยอะแยะมากมายนะคะที่เจอนะคะพระพุทธเจ้ายังเจอการนินทาว่าร้ายเลยนะคะถ้าเรานะคะเจอแบบที่รัศมีเจอทุกๆวันเนี่ยเจอทุกๆวันเลยเจอนินทาลับหลังนะคะเจอมาหลายปีและเจอมาตลอดนะคะแต่รัศมีก็ยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะเลือกที่ว่าก็มันคือความชินชาของรัศมีไปแล้วเนาะรัศมีก็เฉยๆอะอยากจะว่าอะไร เราโต้ตอบได้ก็โต้ตอบถ้าเราไม่อยากโต้ตอบเราก็นิ่งเฉยซะจะดูซิว่าไอ้คนที่พูดว่าร้ายเราเนี่ยจะพูดไปอีกสักกี่มาน้อยนะคะสุดท้ายความเคยชินเราก็ชินชากับปัญหาไปเองแล้วก็ร่างกายเราก็ไม่ได้ตอบสนองต่อความเครียดที่มันเกิดขึ้นนะคะสักพักหนึ่งคนที่เขาพูดว่าร้ายเราหรือว่าให้ร้ายป้ายสีเราเนี่ยเขาก็จะหายตัวไปเองค่ะปล่อยให้เขาไปจมกับความทุกข์ของเขาไปนะคะมันเป็นปัญหาของเขาเนาะซึ่งไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะถ้าเราเอาปัญหาพวกนี้มาเข้าสู่ภาวะความเครียดเราเนี่ยนอกจากเราจะมีความเครียดในวัยเด็กของเราแล้วนะคะเรากลับไปเพิ่มความเครียดในวัยโตโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ในวัยโตนะคะสามารถที่จะเพิ่มความเครียดนะคะแล้วสามารถสร้างนิสัยทำให้เราตัดสินใจจากความเชื่อที่ผิดๆลงไปได้อย่างไรนะคะในเมื่อสมองส่วนนี้นะคะทำงานในเรื่องของวัยเด็กที่เกิดจากเป็นบาดแผลทางใจที่เกิดขึ้นนะคะแต่นะคะงานวิจัยล่าสุดนะ นะคะคือตัวนี้นะคะเป็นของดร.มอร่านะคะตัวนี้นะคะ คือดร.มอร่าโบสลินีนะคะนี่ถ้ารัศมีอ่านผิดก็ต้องขออภัยท่านด้วยนะคะ นะณปัจจุบันนี้นะคะตัวนี้ เป็นเรื่องของงานวิจัยนะคะซึ่งได้ถูกตีพิมพ์นะคะแล้วก็ ลงไปในวารสารของ Journal ก็คือตัว สเต็มเซลล์นะคะโดยทางมหาลัยโคลัมเบียนั่นเองค่ะของสหรัฐอเมริกานะคะมีการตีพิมพ์ผลการศึกษาเรื่องของเกี่ยวกับสมองตัวฮิปโปแคมปัสของมนุษย์ในวัยผู้ใหญ่นะคะว่ามันก็ยังพัฒนาต่อได้นะคะมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่หยุดพัฒนาเซลล์ของมันเองนะคะมันไม่ใช่แค่ความทรงจำที่เกิดขึ้นในวัยเด็กนะคะมันยังเป็นความทรงจำที่เราตั้งแต่เด็กจนถึงโตผู้ใหญ่แล้วก็ไปสู่วัยชรานะคะว่าเราสามารถที่จะพัฒนาสมองของเรานะคะไปในทิศทางไหนแล้วเราไปสร้างความทรงจำอะไรใหม่ๆเข้าไปในสมองเราได้บ้างนะคะ ท่านก็ได้พูดเอาไว้นะคะว่าเกี่ยวข้องกับความทรงจำการเรียนรู้นะคะแล้วก็เรื่องของอารมณ์นะคะว่า ก็ได้มาจากของการบริจาคอวัยวะทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะตั้งแต่อายุ 14 ถึง 79 ปีนั่นแหละนะประมาณนี้นะคะโดยคนเหล่านี้เขาก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแต่ด้วยความที่ผลจากการตรวจนับจำนวนเซลล์ประสาทเนาะก็เรียกว่าเป็นเซลล์ที่ มันมีการถูกสร้างใหม่นะคะภายใต้ตัวสมองที่ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสตัวนี้นะคะนี่ตัวนี้นะคะ พบว่ามีปริมาณเซลล์นะคะต้นกำเนิดในสมองส่วนนี้นะคะจะลดลงไปตามวัยที่เพิ่มขึ้นแต่การก่อตัวของเส้นเลือดและจำนวนของเซลล์ประสาทเกิดใหม่ยังเติบโตไม่เต็มที่นั้นกลับคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามอายุนะคะ นะคะ ซึ่งท่านก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะคะเพราะว่ายังค้นพบเซลล์ประสาทเกิดใหม่ในสมองส่วนนี้ได้ตลอดชีวิตซึ่งทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์จำพวกไพรเมตนะคะหรือพวกหนูทดลองนะคะเพราะว่าพวกหนูทดลองมีการสร้างเซลล์ประสาทสมองจะลดลงอย่างรวดเร็วไปนะคะตามวัยนะคะสิ่งนี้แสดงว่ามนุษย์ยังต้องการเซลล์ประสาทใหม่นะคะเพื่อการเรียนรู้ที่ซับซ้อนนะคะ เรื่องของเซลล์ประสาทใหม่ที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยของดร.มอร่าโบสลีนีนะคะจากทางสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เป็นการยืนยันว่านะคะสมองของคนเรานะคะความเชื่อของคนเราที่อยู่ในสมองส่วนนี้ความทรงจำในวัยเด็กจนถึงวัยโตวัยทำงานนะคะที่สมีกำลังจะแชร์คือว่าสมีก็มีความทรงจำในวัยเด็กซีกหนึ่งนะคะแล้วก็มีความทรงจำในวัยผู้ใหญ่ซีกหนึ่งนะคะเป็นความทรงจำที่มีทั้งเรื่องเลวร้ายแล้วก็เรื่องที่ดีนะคะ เรื่องที่เลวร้ายนะคะรัศมีก็ประสบพบเจออยู่เรื่อยๆนะคะสมมุติว่าเพื่อนนะคะประสบพบเจอปัญหาที่เลวร้ายอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนจะต้องเลือกที่จะสู้ต่ออย่าหนีนะคะเพราะถ้าเราสู้ต่อนะคะเราจะมองปัญหาเนี่ย เป็นระดับมาตรฐานไปเลยเป็นความเคยชินชินชาไปเลยนะคะจะไม่รู้สึกอะไรนะคะแต่ร่างกายเราจะรู้สึกต่อเมื่อเราเจอปัญหาใหม่ๆสังเกตไหมถ้าเราเจอปัญหาอะไรที่เรายังไม่เคยประสบพบเจออะไรมาในชีวิตอันดับแรกคือทุกคนเจอเหมือนกันคือช็อกก่อนโอ้ฉันเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะแต่ถ้าฉันจะต้องเจอแบบนี้ทุกปีทุกปีเนี่ยเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะอย่าเพิ่งหนีหรือว่ากลายเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าไปนะคะ มีวิธีแก้นะคะโดยเราจะต้องเลือกที่จะ ฟังเพลงนะคะเพลงเป็นสิ่งที่สามารถทำให้บำบัด ในเรื่องของความเครียด ความโรคที่มันมารุมเร้าเราได้นะคะเพราะว่าเสียงดนตรีจากเสียงเพลงน่ะเป็นเสียงที่อยู่ในระนาบที่เป็นระนาบที่นิ่งๆนะคะเราอย่าไปเปิดฟังเพลงที่เป็นแบบออกแนวลูกทุ่ง ออกแนวที่เป็นแบบโจ๊ะพึมๆหรือว่าแนวที่เป็นแบบ เต้นไปเต้นมาอะไรเงี้ยนะคะก็หาฟังเพลงที่ออกแนวที่แบบเพลงสบายๆนะคะฟังเพลงก่อนนอนนะคะ ฟังก่อนแล้วก็ค่อยปิดมือถือนะคะแล้วตอนที่ตื่นนอนมานะคะก็ฟังเพลงในช่วงของตอนเช้านะคะเพื่อปรับอารมณ์สมองของเรานะคะไม่งั้นนะคะสมองของเราเนี่ยก็จะมีแต่ความทรงจำที่อยู่ในรูปแบบของความทรงจำเลวร้ายนะคะไม่สามารถขจัดออกไปได้เนาะอย่างที่รัศมีก็เปิดเพลงฟังระหว่างไลฟ์นะคะนี่ เป็นเพลงตัวนี้ ประมาณนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเพลงไปนะคะเวลาที่เราฟังอะไรพวกนี้เนี่ยหรือเราทำงานนะคะหรือเราเกิดสภาวะความเครียดความตึงเครียดน่ะ เราสังเกตว่าเสียงเพลงนะคะน้ำแล้วก็การนอนหลับพักผ่อนเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างกายแล้วสภาพจิตใจเรานะคะดีขึ้นเนาะโอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาชมรัศมีไลฟ์ในครั้งนี้นะคะ วันนี้นะคะมาในธีมของ สีสันวันปีใหม่นะคะ Colorful นะคะมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดอีกนะคะ โอเคนะคะก็พูดไปเกือบหมดแล้วล่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะที่เจอในเรื่องของ สมองฮิปโปแคมปัสนะคะ <laughs> ทำไมต้องเจอเพราะว่าทุกคนมีแบบนี้หมดแหละนะคะแล้วก็มีนิสัยที่ตัดสินทุกสิ่งจากความเชื่อนะคะ นี่นะคะ นะคะแล้วก็มาจากบาดแผลทางใจนะคะ นี่นะคะ ฉะนั้นนะคะบาดแผลทางใจของทุกๆคนนะคะมันก็เกิดกับรัศมีเหมือนกันแหละนะคะไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะคะแม้แต่คนใหญ่คนโตคนที่มีชื่อเสียงหรือคนที่มีเงินทองมากมายล้นฟ้านะคะ แม้แต่พระพุทธเจ้านะคะ หรือพระองค์เยซูคริสต์นะคะก็ยังเกิดประสบพบเจอปัญหามารุมเร้าเหมือนกันนะคะแต่ทุกๆคนนะคะจะมีแนวทางในการที่แก้ไขปัญหาต่างๆกันนะคะ อย่างที่รัศมีจะมาแนะนำบอกต่อเพื่อนก็คือว่ารัศมีเลือกแนวทางบำบัดในเรื่องของการฟังเพลงนะคะ การอยู่ในที่เย็นอยู่ในที่ที่สดชื่นนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ซึ่งสามารถที่จะบำบัดร่างกายเราได้นะคะ หรืออยู่กับเพื่อน อยู่กับแฟน อยู่กับคนที่เรารัก อยู่กับใครก็ได้นะคะ ที่มีความปรารถนาดีให้กับตัวเรานะคะ อย่างน้อยนะคะ บาดแผลที่เกิดขึ้นในหัวใจของพวกคุณนะคะ หรือเพื่อนๆทุกๆคนนี้นะคะ อาจจะเป็นบาดแผลในวัยเด็กนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเป็นวัยปัจจุบันแล้วแหละ เราสามารถเลือกสิ่งที่เราจะเพิ่มในส่วนของสมองของเราเข้าไปได้นะคะ